รอลุ้นกัน แสตมป์เผยอยากเจอกับเวโร ก่อนหวนล่าแชมป์ MMA แสตมป์แฟร์เทค อดีตแชมป์โลกวันรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ สาม กติกา Muay Thai คิกบ็อกซิ่ง และ MMA เผยถึงเป้าหมาย ในอนาคตหลังจบภารกิจดวลกับ คานะโมริโมโตะ จากญี่ปุ่น ภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวท ในศึกวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ณ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พย นี้โดยอยากหวนกลับไปชก Muay Thai ก่อนกลับไปมุ่งมั่นในเส้นทาง MMA ต่อไป ไฟต์นี้ แสตมป์เตรียมกลับมาโชว์ฝีมือบนสังเวียนในรอบกว่า สอง ปีหลังก่อนหน้านี้ มีอาการเจ็บหมอนรองกระดูกเข่าซ้ายระหว่างฝึกซ้อม จนต้องพลาดขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกวันรุ่นอะตอมเวทถึง สอง ครั้งจนนำมา ซึ่งการตัดสินใจสละแชมป์เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเพื่อเปิดทางให้แชมป์โลกเฉพาะกาล เดนิส แซมโบอันกา จากฟิลิปปินส์ขยับขึ้นมาครองบัลลังก์แทน ล่าสุด แสตมป์เปิดใจอัปเดตเส้นทางอาชีพ หลังจบศึกใหญ่ที่แดนปลาดิบในช่วงปลายปีนี้ โดยเผยว่าเธออยากกลับมาชกในกติกา Muay Thai และ MMA อีกครั้งพร้อมตั้งเป้าชัดเจนอยากวัดสกิล Muay Thai กับเวโร ซูเปอร์สตาร์หญิงวัย ยี่สิบเก้า ปีจากเมียนมา หลังจากผ่านคิกบ็อกซิ่งไฟท์ที่จะถึงนี้ไปหนูอยากกลับไปชก Muay Thai อีกสักหนึ่งไฟต์แล้ว มีคนในใจที่อยากเจอด้วยก็คือเวโร หนูเชื่อว่าถ้าได้เจอกันเกมการชกต้องออกมาสนุกแน่นอน ส่วนผลจะออกมาชนะหรือแพ้หนูไม่รู้แต่มั่นใจว่าแฟนมวยทุกคนน่าจะอยากดูแน่ๆ หลังจากนั้นถึงจะกลับไปลุย MMA อีกครั้งค่ะ สำหรับเวโร คู่ชกที่ทาง แสตมป์หมายปองอยากวัดฝีมือด้วยเซ็นสัญญาเข้าสู่วันอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนกพหกสิบแปด ล่าสุดเธอโชว์ความดุดันเอาชนะ ที เค โอ ยกสอง จูเนียร์แฟร์เทค ในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยเจ็ด เมื่อวันที่ เก้า พค ที่ผ่านมาพร้อมคว้าโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทกลับบ้านเป็นครั้งที่สอง เดิมที เวโร มีโปรแกรมพบกับ อนิสาเม็กเซน จากฝรั่งเศส แอลจีเรียภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทในศึกวันไฟท์ไนท์ สามสิบเจ็ด ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ แปด พย นี้แต่การแข่งขันต้องยกเลิกเนื่องจากทาง อนิสา ขอถอนชกด้วยเหตุผลส่วนตัวรอลุ้นกันว่าต่อจากนี้ เวโร จะได้มีโอกาสโคจรมาวัดฝีมือกับ แสตมป์หรือไม่ แฟนกีฬาสามารถซื้อบัตรเข้าชมในสนามผ่านทาง วัน ดอท คอม สแลช วัน หนึ่งเจ็ดสาม และติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่เว็บไซต์ วัน ดอท คอม รวมถึงโซเชียลมีเดียของวันประเทศไทย ได้แก่ Facebook One Championship Thailand Instagram โอ เอ็น อี Champ ที เอช และ TikTok โอ เอ็น อี Champ ที เอช